และสำหรับใครที่ไปที่งานมอเตอร์โชว์แล้วบอกว่าไปลองรถมาแล้วอยากจะจองรถอยากจะออกรถเลย ฟังทางนี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเรามีโปรดีๆมาฝากนะคะ นั่นก็คือดาวน์ศูนย์บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนและแถมฟรีประกันด้วยนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลอยู่ในงานมอเตอร์โชว์คุณผู้ชมเดินไปที่บูธ Just เลยค่ะ
Just เดินหน้าเขย่าวงการยานยนต์อย่างต่อเนื่องภายหลังผลตอบรับที่ดี จากงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เมื่อปลายปีก่อน พร้อมยกบริการทั้งหมดที่มีนำทัพโดย JUST CAR แพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายรถยนต์ JUST LOAN บริการสินเชื่อรถยนต์ครบวงจร พร้อมต่อยอดความสะดวกและครบครัน ด้วยการเปิดตัวบริการใหม่อย่าง Just Broker บริการนายหน้าประกันค่ะ
แอปพลิเคชันของเราแบบว่าจะคือครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องรถทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซื้อขายรถผ่านสามารถมาซื้อขายกันผ่านแอปพลิเคชันได้เลย เราเป็นตัวกลางของแพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสองครับผมหรือรวมไปถึงการขอสินเชื่อจะมีการติดต่อกลับมีการอนุมัติผ่านแอปพลิเคชันทุกอย่างครับผม
เราจะมีแพลตฟอร์มชื่อ Just Broker เป็นเรื่องของการประกันภัยเข้าไปด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดในงานนี้เราเปิดตัวบริการใหม่นะครับ Just Service นะครับเป็นบริการซ่อมรถดูแลรักษารถถึงบ้านลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนอยู่ในออฟฟิศนะครับไม่ต้องเสียเวลารอนานแล้วนะครับ ก็แค่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน เราก็ไปสามารถไป service ลูกค้าถึงที่ได้เลยครับสำหรับใครที่ออกรถนะครับ ยังไม่มีคนดูแลก็ให้ Just Service ดูแลได้นะครับ
และอีกรอยยิ้มเอาใจคนอยากออกรถใหม่ภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม นี้ หากมีรถคันเก่าอยู่เอามาฝากขายกับบูธ Just การันตีว่าได้ราคาดีกว่าไปขายที่ไหนๆอย่างแน่นอนค่ะ